สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับในช่วงนี้ดาวโคจรเข้าเป็นเกษตรถึงสี่ดวงนะครับ ดาวศุกร์เป็นเกษตรในราศีพฤษภ ดาวพุธเป็นเกษตรในราศีมิถุน ดาวเสาร์เป็นเกษตรในราศีมังกรและดาวพฤหัสเข้าเป็นเกษตรในราศีธนู ตั้งแต่วันที่สิบหก กรกฎาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างให้ความมั่นคง หรือสิ่งที่ดีๆอย่างไรบ้างกับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีเมษมาดูมาชม นักเรียนผู้เรียนโหราศาสตร์รหัสชีวิตรุ่นที่หนึ่งพยากรณ์ให้ฟังนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะ มาพูดถึง ผู้ที่มีลัคนาราศีเมษนะคะ เออเราจะเริ่มจาก ดาวโชคลาภก่อนเลยนะคะ ดาวโชคลาภของคนลัคนาราศีเมษนะคะ คือ ดาวราหูนะคะ ราหูไปอยู่ที่ไหน ราหูไปอยู่ที่เรือนสหัชชะนะคะ ได้ตำแหน่งอะไรคะปกิณกะโชคนะคะ แล้วอยู่ร่วมกับดาวพุธ ซึ่งดาวพุธเนี่ย เป็นเกษตรนะคะ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าโชคลาภเนี่ยจะได้มาจาก สหัชชะคือเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องนะคะ แล้ว ดาว ราหูนี้เล็งที่ไหนคะ เล็งมาที่ดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัส อยู่ในเรือนสุภะนะคะ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนสุภะ สุภะคือความดีความงามศีลธรรมนะคะ เอ่อโชคลาภจะได้จาก ที่เราไปทำแล้วทำบุญนะคะ ธรรมะไปปฏิบัติธรรมนะคะ ไปไหว้พระนะคะ ไปทำบุญนะคะอ่ะพูดถึงลาภะนะคะ ก็คือดาวราหู ตามไปดูดาวราหูในหน้าวางนะคะ ราหูในหน้าวางจะอยู่ที่ เรือนมรณะนะคะ อยู่ที่มรณะเป็นอุดนะคะ ราหูเป็นอุดหมายถึงมีทรัพย์มากนะคะ นี้เรามาดูราหูในนวางนะคะ ราหูในนวางอยู่ตำแหน่งเป็นอุดนะคะ อยู่ในเรือนมรณะนะคะ อังคารเจ้าเรือนมรณะก็เป็นเกษตร หมายความว่าอย่างไร อุดอยู่เป็นเอ่อราหูเป็นอุดหมายถึงว่ามีทรัพย์มากนะคะ เพราะฉะนั้นโชคลาภของคนลัคนาราศีเมษนี่นะคะ จะได้จาก เลขที่เกี่ยวข้องกับความตายของ พี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปเราจะดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคนลัคนาราศีเมษ การเงินก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เป็นเกษตรนะคะ เป็นเกษตรอยู่ในราศีพฤษภนะคะ โดยอยู่ร่วมกับจันทร์ ดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นอะไรคะ เป็นอุด อุด ดาวจันทร์นี่ก็ แปลความหมายเป็นอุดอยู่ในเรือนนี้ก็คือมีทรัพย์มาก แล้วก็เป็น อยู่ในดาวศุกร์และดาวจันทร์นี่นะคะ เขาเป็นคู่เสน่หานะคะ ก็คือ มีความสุขนะคะ ใช้เงินอย่างฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ทีนี้ดูซิว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวกระดุมพระเนี่ยนะคะ การเงินเนี่ยนะคะ ในนวางอยู่ที่ไหน ไปอยู่สหัชชะนะคะ ในตำแหน่ง จุลจักร นะคะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อตรงนี้นะคะ ดาวดาวศุกร์ตรงนี้นะคะ อยู่เล็งกับพฤหัสอีกละนะคะ เล็งกับพฤหัสซึ่งเป็นวรโคตนวางนะคะ ก็คือ การเงิน เราก็จะได้จากสหัชชะคือการติดต่อการเดินทางในระยะใกล้ๆนะคะ อาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญไปวัดอะไรเงี้ยนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวความรักกับกับกับดาวศุกร์นี่เป็นเลขเดียวกันนะคะ ดาวความรักของปัตตนินะคะ เราก็พูดรวมไปเลยนะคะ ก็คือดาวศุกร์ ไปเป็นเกษตรอยู่ในนี้ก็จะเป็นเรื่องความรักที่จะมีความ สุขสมบูรณ์นะคะ มีเสน่ห์นะคะ มีคนชื่นชมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดาวศุกร์ในนวาง ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะคะ จุลจักรด้วยปทุมเกณฑ์ด้วยก็คือมีคนนิยมชื่นชมนะคะ ต่อไปเราพูดถึงเรื่องการงานของคนลัคนาราศีเมษนะคะ ลัคนาราศีเมษดาวเสาร์ เป็นเลข ของ การงานนะคะ ดาวเสาร์เป็นเกษตรคืออยู่เรือนตัวเองนะคะ แล้วก็ ถามว่ามีเข้มแข็งไหมเข้มแข็งนะคะ ดาวเสาร์นี่เล็งกับอาทิตย์เป็นไงคะ เป็นคู่ธาตุธาตุไฟนะคะ ดาวคู่ธาตุไฟ ก็ จะ การงานก็อาจจะแบบว่า วุ่นวายนิดหน่อยนะคะ เป็นเรื่องร้อน เพราะว่าดาวธาตุไฟทั้งคู่เลยนะคะ ดาวอาทิตย์นี้ก็เป็นมหาจักรนะคะ เป็นวรโคตนวางนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีในเรื่องการงานนะคะ แล้วเดี๋ยวจะตามไปดูว่าดาวเสาร์อ่ะ ในนวางอยู่ที่ไหน ดาวเสาร์ในนวางไปอยู่ที่ลาภะ แสดงว่าการงานของเราทำให้เกิดโชคลาภนะคะมีโชคลาภจากการงานนะคะแต่ดาวเสาร์นี่เล็งที่ไหนคะ เล็งมาที่มฤตยูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานต่างๆนะคะโครงการต่างๆที่เราได้เตรียมไว้ที่เราวางแผนไว้นะคะ อ่าตรงนี้ดาวเสาร์ตรงนี้ไม่มีตำแหน่งนะคะแต่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ เอ่อตรงนี้ก็ก็มีคู่สมพลก็คือเสาร์กับร่วมกับพุธนะคะเกี่ยวเกี่ยวกับการ เอ่อการเจรจานะคะ การงานนี้นะคะ เอ่อก็จะดีนะคะ ส่วนเรื่องสุดท้าย น่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องสุขภาพ ดาวสุขภาพของคนลัคนาราศีเมษนะคะ ก็จะเป็นดาวอังคาร นะคะเรือนมรณะเราไปดูที่เรือนมรณะนะคะ แล้วก็เป็นเลขเดียวกันกับตนุรักษ์คือ ตัวของตัวเองนะคะเจ้าเรือนตัวลัคนาราศีเมษนะคะซึ่งไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่วินาศ อังคารไปอยู่ที่วินาศนะคะอยู่ร่วมเรือนอังคารนี้เป็นจุลจักรนะคะตำแหน่งจุลจักรร่วมเรือนกับดาวเกต นะคะตอนนี้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบ มีเซนส์มีเซนส์นะคะเอ่อมีลางสังหรณ์นะคะแล้วก็เล็งที่ไหน เล็งไปที่เกตด้วย นะคะตอนนี้เขา ทำอะไรเนี่ยเขาจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ นะคะ ถามว่า เอ่อเรื่องสุขภาพ เขาจะรู้ก่อน เขาจะมีความรู้สึกว่า มันจะมาแล้วมันจะเป็นไอ้นั่นไอ้นี่ละ เขาจะรู้ด้วยเซนส์ของเขานะคะว่าเออ จะเป็นนะคะเลขนำโชคของคนลัคนาราศีเมษนะคะ จะมี ดาวศุกร์ใช่ไหมคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินนะคะ อยู่ในตอนนี้จะอยู่ใน ตียางที่สี่นะคะนวางสี่ ก็จะเป็นเลขหกสี่ใช่ไหมคะ อ่าน่าจะเป็นหกสี่นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ ก็น่าจะเป็น หกสี่เพราะสี่นี้จะเป็น เกษตรนะคะอยู่ในเรือน เพราะว่าอันนี้อันนี้ก็คือดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินนะคะ แล้วก็อยู่ร่วมร่วมเรือนกับพุธซึ่งเป็นเกษตรในเรือนสหัชชะนะคะ ค่ะสำหรับที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะก็เป็น โชคชะตาราของคนที่มีลัคนาราศีเมษนะคะและก็ขอให้ทุกทุกท่านมีความสุขนะคะได้ร่ำรวย มีโชคมีลาภทุกทุกท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึง ผู้ที่มีลัคนาราศีเมษนะคะ เออเราจะเริ่มจาก ดาวโชคลาภก่อนเลยนะคะ ดาวโชคลาภของคนลัคนาราศีเมษนะคะ คือ ดาวราหูนะคะ ราหูไปอยู่ที่ไหน ราหูไปอยู่ที่เรือนสหัชชะนะคะ ได้ตำแหน่งอะไรคะปกิณกะโชคนะคะ แล้วอยู่ร่วมกับดาวพุธ ซึ่งดาวพุธเนี่ย เป็นเกษตรนะคะ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าโชคลาภเนี่ยจะได้มาจาก สหัชชะคือเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องนะคะ แล้ว ดาว ราหูนี้เล็งที่ไหนคะ เล็งมาที่ดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัส อยู่ในเรือนสุภะนะคะ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนสุภะ สุภะคือความดีความงามศีลธรรมนะคะ เอ่อโชคลาภจะได้จาก ที่เราไปทำแล้วทำบุญนะคะ ธรรมะไปปฏิบัติธรรมนะคะ ไปไหว้พระนะคะ ไปทำบุญนะคะอ่ะพูดถึงลาภะนะคะ ก็คือดาวราหู ตามไปดูดาวราหูในหน้าวางนะคะ ราหูในหน้าวางจะอยู่ที่ เรือนมรณะนะคะ อยู่ที่มรณะเป็นอุดนะคะ ราหูเป็นอุดหมายถึงมีทรัพย์มากนะคะ ทีนี้เรามาดูราหูในนวางนะคะ ราหูในนวางอยู่ตำแหน่งเป็นอุดนะคะ อยู่ในเรือนมรณะนะคะ อังคารเจ้าเรือนมรณะก็เป็นเกษตร หมายความว่าอย่างไร อุดอยู่เป็นเอ่อราหูเป็นอุดหมายถึงว่ามีทรัพย์มากนะคะ เพราะฉะนั้นโชคลาภของคนลัคนาราศีเมษนี่นะคะ จะได้จาก เลขที่เกี่ยวข้องกับความตายของ พี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปเราจะดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคนลัคนาราศีเมษ การเงินก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เป็นเกษตรนะคะ เป็นเกษตรอยู่ในราศีพฤษภนะคะ โดยอยู่ร่วมกับจันทร์ ดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นอะไรคะ เป็นอุด อุด ดาวจันทร์นี่ก็ แปลความหมายเป็นอุดอยู่ในเรือนนี้ก็คือมีทรัพย์มาก แล้วก็เป็น อยู่ในดาวศุกร์และดาวจันทร์นี่นะคะ เขาเป็นคู่เสน่หา นะคะ ก็คือ มีความสุขนะคะ ใช้เงินอย่างฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ทีนี้ดูซิว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวกระดุมพระเนี่ยนะคะ การเงินเนี่ยนะคะ ในนวางอยู่ที่ไหน ไปอยู่สหัชชะนะคะ ในตำแหน่ง จุลจักร นะคะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อตรงนี้นะคะดาวดาวศุกร์ตรงนี้นะคะอยู่เล็งกับพฤหัสอีกละนะคะ เล็งกับพฤหัสซึ่งเป็นวรโคตนวางนะคะก็คือ การเงิน เราก็จะได้จากสหชาคือการติดต่อการเดินทางในระยะใกล้ๆนะคะอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ไปทำบุญนะคะไปทำบุญไปวัดอะไรเงี้ยนะคะโอเคตรงนี้นะคะดาวศุกร์ดาวความรักกับกับกับดาวศุกร์นี่เป็นเลขเดียวกันนะคะดาวความรักของปัตตนินะคะเราก็พูดรวมไปเลยนะคะก็คือดาวศุกร์ ไปเป็นเกษตรอยู่ในนี้ก็จะเป็นเรื่องความรักที่จะมีความ สุขสมบูรณ์นะคะมีเสน่ห์นะคะมีคนชื่นชมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดาวศุกร์ในนวาง ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะคะ จุลจักรด้วยปทุมเกณฑ์ด้วยก็คือมีคนนิยมชื่นชมนะคะต่อไปเราพูดถึงเรื่องการงานของคนลัคนาราศีเมษนะคะลัคนาราศีเมษดาวเสาร์ เป็นเลข ของ การงานนะคะดาวเสาร์เป็นเกษตรคืออยู่เรือนตัวเองนะคะ แล้วก็ ถามว่ามีเข้มแข็งไหมเข้มแข็งนะคะดาวเสาร์นี่เล็งกับอาทิตย์เป็นไงคะ เป็นคู่ธาตุธาตุไฟนะคะ ดาวคู่ธาตุไฟ ก็ จะ การงานก็อาจจะแบบว่า วุ่นวายนิดหน่อยนะคะเป็นเรื่องร้อนเพราะว่าดาวธาตุไฟทั้งคู่เลยนะคะ ดาวอาทิตย์นี้ก็เป็นมหาจักรนะคะเป็นวรโคตนวางนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีในเรื่องการงานนะคะ แล้วเดี๋ยวจะตามไปดูว่าดาวเสาร์อ่ะ ในนวางอยู่ที่ไหน ดาวเสาร์ในนวางไปอยู่ที่ลาภะ แสดงว่าการงานของเราอ่ะทำให้เกิดโชคลาภนะคะมีโชคลาภจากการงานนะคะแต่ดาวเสาร์นี่เล็งที่ไหนคะ เล็งมาที่มฤตยูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานต่างๆนะคะโครงการต่างๆที่เราได้เตรียมไว้ที่เราวางแผนไว้นะคะ อ่าตรงนี้ดาวเสาร์ตรงนี้ไม่มีตำแหน่งนะคะแต่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ เอ่อตรงนี้ก็ก็มีคู่สมพลก็คือเสาร์กับร่วมกับพุธนะคะเกี่ยวเกี่ยวกับการ เอ่อการเจรจานะคะ การงานนี้นะคะ เอ่อก็จะดีนะคะ ส่วนเรื่องสุดท้าย น่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องสุขภาพ ดาวสุขภาพของคนลัคนาราศีเมษนะคะ ก็จะเป็นดาวอังคาร นะคะเรือนมรณะเราไปดูที่เรือนมรณะนะคะ แล้วก็เป็นเลขเดียวกันกับตนุรักษ์คือ ตัวของตัวเองนะคะเจ้าเรือนตัวลัคนาราศีเมษนะคะซึ่งไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่วินาศ อังคารไปอยู่ที่วินาศนะคะอยู่ร่วมเรือนอังคารนี้เป็นจุลจักรนะคะตำแหน่งจุลจักรร่วมเรือนกับดาวเกต นะคะตอนนี้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบ มีเซนส์มีเซนส์นะคะเอ่อมีลางสังหรณ์นะคะ แล้วก็เล็งที่ไหน เล็งไปที่เกตด้วย นะคะตอนนี้เขา ทำอะไรเนี่ยเขาจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ นะคะ ถามว่า เอ่อเรื่องสุขภาพ เขาจะรู้ก่อน เขาจะมีความรู้สึกว่า มันจะมาแล้วมันจะเป็นไอ้นั่นไอ้นี่ละ เขาจะรู้ด้วยเซนส์ของเขานะคะว่าเออ จะเป็นนะคะเลขนำโชคของคนลัคนาราศีเมษนะคะ จะมี ดาวศุกร์ใช่ไหมคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินนะคะ อยู่ในตอนนี้จะอยู่ใน ตียางที่สี่นะคะนวางสี่ ก็จะเป็นเลขหกสี่ใช่ไหมคะ อ่าน่าจะเป็นหกสี่นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ ก็น่าจะเป็น หกสี่เพราะสี่นี้จะเป็น เกษตรนะคะอยู่ในเรือน เพราะว่าอันนี้อันนี้ก็คือดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินนะคะ แล้วก็อยู่ร่วมร่วมเรือนกับพุธซึ่งเป็นเกษตรในเรือนสหัชชะนะคะ ค่ะสำหรับที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะก็เป็น โชคชะตาราของคนที่มีลัคนาราศีเมษนะคะและก็ขอให้ทุกทุกท่านมีความสุขนะคะได้ร่ำรวย มีโชคมีลาภทุกทุกท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ